ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนนะครับ ทางจังหวัดตรังเราเองก็ได้ตระหนักถึงมาตรการเรื่องของการคุมเข้ม ในเรื่องของการ ป้องกันอุบัติเหตุ ทางถนนนะครับ ก็มีการประชุมเพื่อเตรียมการวางแผน แล้วก็ เรียนว่าในเรื่องของการเตรียมการเนี่ยเราก็ มีมาตรการในเรื่องของการตั้งด่านตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ด่านตรวจจุดสกัดของเราก็มีทั้งด่านหลักแล้วก็ด่านชุมชนนะครับ ในปีนี้เนี่ยเราเน้นด่านตรวจของเราให้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ ที่จะมีการบูรณาการทั้ง ทางภาครัฐและก็ท้องถิ่น รวมถึงทางภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆ ที่จะมาอยู่ในจุดตรวจร่วมนะครับ รวมถึงการ เครื่องแบบในการตรวจนะครับ สิ่งที่อำนวยความสะดวกความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ไฟฟ้าแสงสว่างประจำจุดตรวจนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กระบองไฟเสื้อสะท้อนแสง เหล่านี้ครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องมีมาตรฐานที่ด่านตรวจจะต้องมีนะครับ รวมถึง นำข้อมูลของการที่เราถอดบทเรียนวิเคราะห์ว่า ในห้วงเวลาใดที่มีอุบัติเหตุเยอะนะครับ อย่างเช่นสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยเรามีข้อมูลว่าในวันที่ 13-14 นะครับ ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนกลับบ้านแล้วก็มีการฉลองนะครับ การพบปะกัน เพราะฉะนั้น คืนวันที่ 13-14 เราก็จะมีแผนประจำจุดตรวจที่ค่อนข้างจะเข้มข้น รวมถึงการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ได้เน้นย้ำทางท่านนายอำเภอไปว่า งานนี้ จะเป็นงานเชิงนโยบายที่เราจะต้องบูรณาการกับท้องถิ่น บูรณาการกับส่วนที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มความเข้มและก็รณรงค์นะครับ นอกจาก จุดตรวจหลักกับด่านชุมชนแล้วเนี่ยในมาตรการอื่นที่เราทำก็คือว่าในเรื่องของการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในเรื่องของการตรวจสอบยานพาหนะ ที่จะให้มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะให้ส่วนราชการออกให้บริการก่อนวันสงกรานต์นะครับ ให้บริการฟรีนะครับ ก็มอบทางขนส่งจังหวัดไปคุยกับสถาบันการศึกษา ในการเตรียมการ แล้วก็จะขอความร่วมมือทางภาคเอกชนนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบรถยนต์ นะครับ ให้มีความพร้อมในการขับขี่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าอยากจะ เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังว่าในเรื่องของการเคารพกฎจราจร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ การขับรถเร็ว การเมาไม่ขับ การคาดเข็มขัดนิรภัย หรือว่าพี่น้องประชาชนจะต้องสวมหมวกกันน็อก อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะ ช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีมาตรการในเรื่องของการเคารพกฎจราจรแล้วเนี่ย อุบัติเหตุจะลดลงได้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับว่า เราช่วยกัน รณรงค์ในเรื่องของการเคารพกฎจราจร รวมถึงการป้องกันโควิด ซึ่งสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเรางดจัดกิจกรรม การสาดน้ำ การปะแป้งนะครับ การเล่นโฟมนะครับ เราก็เปลี่ยน ไปเป็นการทำบุญสืบสานวัฒนธรรมไทย ไปสรงน้ำพระ ไปอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ ไปขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เราในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องว่าสงกรานต์ปีนี้นะครับ เรามาสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ ลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยการงดเล่นสงกรานต์ แล้วก็ไปวัดสรงน้ำผู้ใหญ่ อวยพร แล้วก็รับพรจากผู้ใหญ่ ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านในสงกรานต์ปีนี้ครับ เราประเมินว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วง ที่หยุดยาวนะครับ มีวันหยุดต่อเนื่องถึง 7 วัน จังหวัดตรังเราเองก็เป็นจังหวัด เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวเยอะ เพราะเนื่องจากว่าเรามีแหล่งธรรมชาติแล้วก็ที่พักค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวเราคาดการณ์ว่าน่าจะเข้ามาที่จังหวัดตรังเยอะพอสมควรนะครับ ก็ในมาตรการที่เราเตรียมการอย่างที่นำเรียนว่าในเรื่องของสถานประกอบการ ในเรื่องของการโรงแรมที่พักหรือแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย เราได้เน้นย้ำเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด ในเรื่องของการสวมแมส ในเรื่องของการจัดระยะห่าง ในเรื่องของมาตรการที่ผู้ประกอบการจะต้องทำก็คือว่าห้องพักก่อนเข้าก็ต้องมีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ก็คือปฏิบัติตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักเลย อันนี้คิดว่า นอกจากสถานประกอบการ ให้ความร่วมมือเราแล้ว พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ต้องช่วยเราด้วยในการรณรงค์นะครับ เรื่องของโควิดครับ อย่างที่เราติดตามสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด ในระลอกที่3นะครับ ที่เกิดขึ้นกับทางจังหวัดในส่วนของภาคกลางเนี่ย ก็ต้องเรียนว่าเราประเมินสถานการณ์ตลอดนะครับ โดยใกล้ชิดดูจากข้อมูลตลอด ซึ่ง เราคาดว่าเราจะประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคในวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่าย เพื่อจะนำข้อมูลมาวิเคราะห์ประเมิน ก็ต้องเรียนว่า สถานการณ์ในช่วงของที่กรุงเทพในพื้นที่ที่ทางสบคกำหนดเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ย ก็อาจจะมีพี่น้องประชาชนจากส่วนกลางจากภาคกลางเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนามาที่จังหวัดตรังนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็เป็นความห่วงใยของเราอยู่นะครับ ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ติดตามตัวที่สนามบินนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ย มาจากไหน แล้วก็กลับไปอยู่ที่ไหนบ้าง เพื่อจะให้ทางทีมอสม.ไปติดตามกรณีถ้ามีเหตุการณ์ที่ติดเชื้ออะไรขึ้นมานะครับ ในประการที่2ครับในเรื่องของสถานบันเทิง ตอนนี้เรากำลังจะประมวลข้อมูลอยู่ว่า เราจะเชิญ ผู้ประกอบการสถานบันเทิงมาพูดคุยซักซ้อมความเข้าใจนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรในการ ป้องกันควบคุมโรคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีแนวทางที่จะพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้เอาข้อมูลมาประกอบในการคุยว่า เราจะขอความร่วมมือว่า ผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการเนี่ยอาจจะต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้นะครับอย่างเข้มงวดในการเข้าไปใช้บริการหรือถ้าสถานการณ์ยังค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเนี่ยเราอาจจะดำเนินการตามแนวทางของสบคก็คือเราอาจจะต้องดำเนินการปิด สถานบริการสัก2สัปดาห์เพื่อเป็นการป้องกันโรคสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาที่จังหวัดตรังก็สามารถไปเยี่ยมครอบครัวไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติได้แต่ว่าสถานบันเทิงในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้เราก็อาจจะต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการในการปิดสัก2สัปดาห์นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ทางสบคส่วนกลางเขาใช้อยู่ครับ
อันนี้ต้องหมายถึงต้องผ่านกรรมการโรคติดต่อจังหวัดวันพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะต้องพิจารณาต่อ
ถูกครับต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคในวันพรุ่งนี้ซึ่งที่ผมนำเรียนเนี่ยยังไม่ได้เข้าคณะกรรมการควบคุมโรคจะต้องมีการพูดคุยกับคณะกรรมการควบคุมโรคในวันพรุ่งนี้เพราะว่าในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยเราจะเชิญทางประธานหอการค้าแล้วก็นายกสมาคมโรงแรมได้มาให้ข้อมูลกับเราด้วยในการปิดนะครับ
พบผู้ต้องสงสัยหรือคนที่เราต้องเฝ้าระวังหรือผู้ที่กำลัง มีติดเชื้อบ้างหรือยังคะทั้งเรือนจำทั้งอะไรทุกอย่างที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ กรณีเคสที่ เรือนจำจังหวัดนราธิวาสนะครับไปทำกิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย หลังจากที่ทราบข่าวว่าทางเรือนจำนราธิวาสติดโควิดนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราหรือว่าคนของเราที่เข้าไปร่วมกิจกรรมตอนนี้จำนวนประมาณ190กว่าคนนะครับตอนนี้เราได้แจ้งข่าวสารให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านเป็น home quarantine นะครับวันนี้เราเรียกตัวมา swab ทั้งหมดเลยใน192คนโดยประมาณนะครับซึ่งผลก็จะออกในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ตาม192คนนี้ นะครับเราก็ขอความร่วมมือให้เขาแยกตัวอยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้คือเขากักตัวเองนะครับเป็น self quarantine อยู่นะครับเดี๋ยวก็จะรอผลบางส่วนที่คิดว่า จะเสี่ยงสูงนะครับเราก็ไปตรวจก่อนล่วงหน้านี้แล้ว2คนผลออกมาเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะรู้ผลวันพรุ่งนี้ครับว่าเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยในมาตรการที่เราเป็นห่วงและก็ป้องกันคือเราแยกคนกลุ่มนี้ไว้ต่างหากอยู่แล้ว
192 คนนี้มาจากไหนบ้างคะเรือนจำกี่คน
192คนก็จะเป็นกลุ่มจาก
โรงเรียน
น้องๆนักเรียนโรงเรียนที่ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของพวกเราเองอาจจะมีข้าราชการบางส่วนนะครับแล้วก็มีทางเรือนจำจังหวัดตรังเราด้วยเจ้าหน้าที่จากเรือนจำจังหวัดตรังและนักโทษที่เราไปร่วมกิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ส่วนของเรือนจำกับเจ้าหน้าที่เรือนจำประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณ6คน
ค่ะ
6 คนนี้ที่กลับมาพอเรารู้ข่าวเนี่ยไปเช็คเป็นลำดับแรกเลยซึ่งผลออกมาแล้วเป็นลบหมดครับ
ผู้ต้องขังด้วยเลยใช่ไหมคะอันนั้นรวมหมดเลย
ถูกต้องครับทั้งเจ้าที่เรือนจำและผู้ต้องขังเป็นลบหมดครับ
ส่วนที่เหลือก็คือเป็นพวกของ
ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกความเสี่ยงต่ำที่อาจจะไปร่วมกิจกรรมคนละห้องกับกลุ่มที่เขาติดครับ
สถานศึกษา ค่ะก็รวม
ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงต่ำซึ่งระยะเวลาที่ทำไมเราถึงไม่ได้ไปตรวจทันทีเนื่องจากว่าต้องทิ้งห้วงเวลาให้ครบ5วัน ซึ่งถ้าเราไปตรวจก่อนเนี่ยอาจจะไม่พบเชื้อนะครับเราให้ครบ5วันแล้วเรามาตรวจก็จะรู้ผลได้ค่อนข้างจะชัดเจนกว่า
ค่ะ ค่ะอย่างวันนี้ที่มีการแชร์กันว่าที่โรงพักกันตังโรงพักเมืองแล้วก็กับ ชาวอินเดีย ผลเป็นยังไงบ้างคะผู้ว่าคะเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะพบเชื้อเปล่าคะ
เรื่องของชาวอินเดียเนี่ยที่โดนจับกุมเนื่องจากพาสปอร์ตหมดอายุเนี่ยนะครับ ก็มีการจะส่งต่อแล้วก็มีเงื่อนไขในการที่เราจะต้องตรวจ นะครับ ชาวผู้ต้องขังชาวอินเดียเนี่ยก่อน ซึ่งเราตรวจแล้วเนี่ยก็พบเชื้อซึ่ง จะเคสเหมือนกับ ชาวต่างด้าวที่เป็นแรงงานพม่าที่โรงงานยางพาราแปรรูปยางพาราคล้ายๆกันคือเชื้อที่พบเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อจะให้ความเกิดความชัดเจนเนี่ยก็ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง โดยที่เราส่งผลตรวจในรอบนี้เนี่ย ไปยังกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่กรุงเทพซึ่งผลก็จะออกมาในวันพรุ่งนี้ครับว่าเขาเป็นเชื้อบวกไหมแต่ในเบื้องต้นที่ตรวจในรอบแรกเนี่ย แล้วก็โดยผ่านศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็พบว่าเป็นบวกแต่บวกแบบอ่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจว่าเขาเป็นแน่ก็ตรวจซ้ำครั้งที่2แล้วก็ส่งไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งผลจะได้รับพรุ่งนี้ครับ
จำนวนกี่คนคะ
คนเดียวครับ คนเดียวครับ
อันนี้หมายความว่าคือต้องรอพรุ่งนี้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นต้องรออีกครั้งแต่เบื้องต้นคือ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็เลยยังไม่แถลงว่าติดไม่ติดนะครับแต่ในหลักการเนี่ยเราเอาผู้ต้องขังชาวอินเดียเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลกันตังแล้วเราแยกเขาออกไปอยู่แล้วครับไปอยู่ในโซนของเขาเลยที่มีเจ้าหน้าที่หมอกับพยาบาลดูแลอยู่ครับ
ค่ะ
ถ้าเรานับห่วงเวลาอย่างที่เราไอ้นั่นไปเนี่ยเราก็จะแจ้งผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดไว้ก่อนแล้วที่มีความเสี่ยงสูงไว้ก่อนแล้วให้แยกตัวไปกักตัวไว้อยู่ก่อนเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าที่ผมนำเรียนว่า
ทั้งระบบเลยตั้งแต่เริ่มจาก
คนคนนี้เนี่ยเชื้อมันค่อนข้างจะอ่อน
ค่ะ
และเขาก็ไม่มีไข้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความมั่นใจว่าเขาติดไม่ติดเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนว่าต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคนที่ไปสัมผัสใกล้ชิดที่เป็นเจ้าที่ตำรวจหรือว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ที่สถานีตำรวจกันตังภูธรกันตังก็ให้เขาระมัดระวังในเรื่องของการแยกตัวไว้ก่อนแล้วครับเพื่อเป็นการป้องกันครับเนื่องจากว่าเราจะต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับเรื่องของการป้องกันโรคนะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องยึดสถานการณ์ของจังหวัดตรังไว้เป็นหลักกับสถานการณ์ของจังหวัดข้างเคียงรวมถึง
ค่ะ
ในจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดสูง นะครับ จุดที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าตอนนี้เนี่ยคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาทางเครื่องบิน เราก็จะมีเรื่องของการติดตั้งแอปเพื่อจะติดตามตัวตรงนี้อยู่นะครับ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังว่า ถ้าคุณเข้ามาคุณไปไหนบ้าง คุณมาจากไหนบ้าง เพื่อเป็นการป้องกัน ถ้าเราไปปิดเลยในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดผลกระทบ ภาพรวมต่อเศรษฐกิจของจังหวัด เรามองทางสองมุมครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็ไม่ทิ้งประเด็นเรื่องของการที่จะ คนที่มาจากพื้นที่สีแดงจะต้องถูกกักตัวนะครับ เรื่องของการกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง 14 วัน ก็ยังอยู่ ในข้อมูลที่เราจะต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นี่อาจจะ มีมาตรการเรื่องของกักตัวคนที่มาจากพื้นที่สีแดงก็ได้ แต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องถามทั้ง นักธุรกิจภาคเอกชน ข้อมูลจากทางสาธารณสุข วันนี้ทางสบค ได้ video conference กับท่านนายแพทย์นะครับ ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าจังหวัดไหนบ้างที่มีสถานการณ์ค่อนข้าง จะล่อแหลมที่จะต้องเสี่ยงต่อพื้นที่นะครับ ก็สามารถสั่งปิดได้ นะครับ คำว่าปิดคือใครเดินทางเข้ามาก็คือต้องกักตัว 14 วัน ไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้เลยนะครับ หรือจะไปขอสวอปได้เลย แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านไม่ได้ไปสัมผัสผู้ที่มีความเสี่ยงสูง หรือสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ย ท่านก็ ปกติไม่เป็นไร แต่เราก็อย่าไป แหล่งที่คิดว่าจะเป็นการแพร่เชื้อ เช่นสถานบันเทิง ก็ทานอาหารกับครอบครัวที่บ้านก็ได้นะครับ หรือจะไปเที่ยวท่องเที่ยวที่ชายทะเลชายหาด ไปกินข้าวกับครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ผมย้ำว่า ประเพณีของคนไทยเนี่ยก็คือ ไปวัดสรงน้ำพระขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นสิริมงคลกับเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยครับ